ลุงตู่ห่วงใยพี่น้องลุ่มน้ำเจ้าพระยาหลังฝนตกหนักทำระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นสั่งเฝ้าระวัง 24 ชั่วโมง พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและคณะเดินทางไปติดตามสถานการณ์น้ำลุ่มน้ำเจ้าพระยาที่เขื่อนเจ้าพระยาจังหวัดชัยนาทหลังระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องเหตุจากฝนตกหนักทางตอนบนสั่งทุกหน่วยงานเฝ้าระวังและช่วยเหลือประชาชนอย่างเต็มที่โดยมีนายประพิศ จันทร์มาอธิบดีกรมชลประทานดร.ทวีศักดิ์ ธนเดโชพลรองอธิบดีกรมชลประทานร่วมให้การต้อนรับและบรรยายสรุปสถานการณ์น้ำรวมไปถึงการบริหารจัดการน้ำในพื้นที่ลุ่มน้ำเจ้าพระยา
วันนี้ก็มารับฟังคำชี้แจงจากในส่วนของสทช.ซึ่งบริหารภาพรวมของทั้งประเทศ มารับฟังคำชี้แจงจากกรมชลประทานกรมฝนหลวง นะครับตลอดจนรับฟังความคิดเห็นต่างๆจากบรรดาสส ในพื้นที่ให้รับทราบว่ารัฐบาลมีความห่วงใยอย่างไรนะครับเพราะทุกคนก็เป็นตัวแทนของประชาชนทั้งสิ้นผมไม่มีการแบ่งแยกใครทั้งสิ้น เพราะเราเป็นรัฐบาลที่ต้องบริหาร ทั้งประเทศนะต้องดูแลคนทั้งประเทศอยู่แล้วอันนี้ก็สุดก็จะต้องพิจารณาลำดับความเร่งด่วนในการทำงานนะ เท่าที่รับทราบวันนี้ทางนี้ผมก็มีความพอใจตรงที่ว่าทางฝ่ายการบริหารเนี่ยเขาได้ชี้แจงผมทั้งหมดอะวันนี้ทั้งน้ำตอนภาคตอนเหนือตอนเหนือตอนบนเหนือตอนกลางเหนือตอนล่างมันต้องมีการ อะไรล่ะตัดยอดน้ำออกไปข้างๆตะวันตกตะวันออกมาตามลำดับจนกระทั่งเหลือมาตรงนี้มวลน้ำจะลงมาที่นี่ แล้วก็วันนี้ทราบว่ามีการระบายน้ำที่นี่ลดลงเดิมเราสูงสุดไม่เกิน 1,500 แต่ถ้า 1,500 มันจะไปท่วมในพื้นที่ลุ่มต่ำใช่ไหมวันนี้ก็ลดลงไปจำนวนมากพอควรระดับต่างเนี่ย10 กว่าเมตรใช่ไหมตอนนี้
10 เมตรครับ
10 เมตรวันนี้ก็ได้สั่งเน้นย้ำในเรื่องของการขจัดวัชพืชที่ขวางทางน้ำที่เห็นอยู่ตรงนี้เขากำลังดำเนินการอยู่นะ มันเป็นอย่างนี้มาทุกปีอ่ะเพราะมันแหล่งกำเนิดมาอยู่จาก บนฝั่ง นะจากแหล่งน้ำขนาดเล็กจากคูคลองมันไหลมารวมกันในแม่น้ำมันก็ต้องกำจัดต่อไปเป็นระยะๆนะ
กรมชลประทานจะควบคุมการระบายน้ำผ่านเขื่อนเจ้าพระยาให้อยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสมสอดคล้องกับสถานการณ์พร้อมกับบริหารจัดการน้ำอย่างเต็มศักยภาพของพื้นที่โดยมิให้มีผลกระทบต่อพื้นที่การเกษตรรวมทั้งประสานแจ้งไปยังผู้ว่าราชการจังหวัด 11 จังหวัดลุ่มเจ้าพระยาตอนล่างและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทำการประชาสัมพันธ์แจ้งเตือนประชาชนให้ทราบถึงสถานการณ์น้ำต่อเนื่องเพื่อลดผลกระทบที่จะเกิดกับประชาชนให้ได้มากที่สุดตามนโยบายของรัฐบาลจึงขอให้ประชาชนติดตามสถานการณ์น้ำในระยะนี้อย่างใกล้ชิดหากต้องการความช่วยเหลือติดต่อได้ที่โครงการชลประทานใกล้บ้านหรือโทรสายด่วนกรมชลประทาน 1460 ได้ตลอดเวลา
ครับวันนี้เนื่องจากว่าท่านนายกรัฐมนตรีนะครับท่านมีความห่วงใยกับพี่น้องประชาชนนะครับในเกี่ยวกับการบริหารจัดการน้ำเกี่ยวกับสถานการณ์น้ำในวันนี้นะครับจะเห็นว่า จากเมื่อวานนะครับ ที่จังหวัดนครสวรรค์นะครับจะเห็นว่าปริมาณน้ำที่ C2 ที่ตรวจวัดนะครับจะมีปริมาณน้ำเนี่ย 1,900 ล้านนะครับ ถือว่าเป็นปริมาณน้ำที่พีคก็คือมากที่สุดนะครับ จากการที่เราระบายน้ำจาก 700 ลูกบาศก์เมตรต่อวิ700 ถึง 1,500 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเนี่ย มันอาจจะมีผลกระทบกับพี่น้องประชาชนบ้างนะครับในพื้นที่จังหวัดอยุธยานะครับตรงบริเวณที่แม่น้ำน้อย กับแม่น้ำเจ้าพระยาซึ่งมีคลองโผงเพงกับคลองบางบานเป็นตัวเชื่อมนะครับ อาจจะมีผลกระทบบ้าง แต่ณปัจจุบันเนี่ย ปริมาณน้ำเนี่ยก็ระบายลดลงมาอย่างต่อเนื่องนะครับจากแม่น้ำจากเขื่อนเจ้าพระยานะครับ
ทั้งนี้นายกรัฐมนตรีได้กำชับให้กรมชลประทาน และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องบูรณาการงานในด้านต่างๆร่วมกัน เพื่อให้การบริหารจัดการน้ำและการเตรียมรับมือสถานการณ์น้ำเกิดประสิทธิภาพสูงสุด และลดผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับประชาชนให้ได้มากที่สุด